ความรับผิดตามหลักดินแดน ลักษณะของการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่จะมีผลเกิดขึ้นโดยไม่มีเขตแดน โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับการส่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ ซึ่งไม่ว่าจะส่งณที่แห่งใดในโลกก็จะส่งผลที่สามารถเปิดระบบคอมพิวเตอร์ดูได้ทั่วโลก จึงถือว่าเป็นอาชญากรรมที่ไร้พรมแดน ดังนั้นจึงต้องพิจารณาความรับผิดชอบและการรับโทษตามบททั่วไปของประมวลกฎหมายอาญาด้วยดังนี้ การกระทำส่วนหนึ่งส่วนใดในราชอาณาจักร หรือผลแห่งการกระทำเกิดขึ้นในราชอาณาจักร การกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พ.ศ. 2550 นี้เป็นบทบัญญัติความผิดที่มีโทษทางอาญา ดังนั้นจึงต้องนำหลักกฎหมายความรับผิดในเรื่องหลักดินแดนตามที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายอาญาใช้ด้วยดังนี้ มาตราที่ 5 ความผิดใดที่การกระทำแม้แต่ส่วนหนึ่งส่วนใดได้กระทำในราชอาณาจักรก็ดี ผลแห่งการกระทำเกิดในราชอาณาจักรโดยผู้กระทำประสงค์ให้ผลเกิดในราชอาณาจักร หรือโดยลักษณะแห่งการกระทำผลที่เกิดขึ้นควรเกิดราชอาณาจักร หรือย่อมเล็งเห็นได้ว่าผลนั้นเกิดในราชอาณาจักรก็ดีให้ถือว่าความผิดนั้นได้กระทำในราชอาณาจักร ในกรณีการตระเตรียมการหรือพยายามกระทำการใดซึ่งกฎหมายบัญญัติว่าเป็นความผิดแม้การกระทำนั้นจะได้กระทำนอกราชอาณาจักรถ้าหากการกระทำนั้นจะได้กระทำตลอดไปจนถึงขั้นความผิดสำเร็จผลจะเกิดขึ้นในราชอาณาจักรให้ถือว่าการตระเตรียมการหรือพยายามการกระทำความผิดนั้นได้กระทำในราชอาณาจักร การกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับข้อมูลคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึง การแทรกแซง การทำลาย การนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ การเผยแผ่นั้น ถึงแม้ว่าจะไม่ได้กระทำการในประเทศไทย แต่ถ้าผลที่เกิดขึ้นคือผู้รับข้อมูล สามารถเปิดรับข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นในประเทศไทยได้ย่อมถือว่า ผลแห่งการกระทำเกิดขึ้นในประเทศไทย และถือว่าความผิดนั้นได้กระทำในประเทศไทยด้วย เช่นเดียวกับกรณีที่มีการตระเตรียมการหรือความพยายามกระทำการใดๆ ที่พระราชบัญญัตินี้บัญญัติไว้เป็นความผิดแม้การตระเตรียมการหรือการพยายามนั้นจะได้กระทำนอกประเทศไทย แต่ถ้าหากกระทำไปตลอดแล้วผลจะเกิดขึ้นในประเทศไทย ก็ถือว่าการตระเตรียมการหรือพยายามกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ได้กระทำในประเทศไทย
เฮ้ยจานไปไหนวะ
อาจารย์ไม่ต้องกันนะสงสัยลืมของ
แล้วเพื่อนเพื่อนไม่มาสิอ่ะ
ยังเลย
เออ เฮ้ยจาน
เฮ้ยอาจารย์เปิดข้อสอบทำอะไรอ่ะดูไงวะ เฮ้ยเอาด้วยเอาด้วย
มาตรา 5 ผู้ใดเข้าถึงโดยมิชอบซึ่งระบบคอมพิวเตอร์ที่มีมาตรการป้องกันการเข้าถึงโดยเฉพาะและมาตรการนั้นมิได้มีไว้สำหรับตน ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
การกระทำของตัวกลาง ผู้สนับสนุนหรือผู้ใช้ให้กระทำความผิดที่ได้กระทำนอกราชอาณาจักร เรื่องนี้ต้องนำหลักความรับผิดในเรื่องสถานการณ์ที่กระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราที่ 6 มาบังคับใช้ด้วย มาตราที่ 6 ความผิดใดที่ได้กระทำในราชอาณาจักรหรือที่ประมวลกฎหมายนี้ถือว่าได้กระทำในราชอาณาจักร แม้การกระทำของผู้เป็นตัวกลางด้วยกันของผู้สนับสนุนหรือผู้ใช้ให้กระทำความผิดนั้นจะได้กระทำนอกราชอาณาจักร ก็ให้ถือว่าตัวกลางผู้สนับสนุนหรือผู้ใช้กระทำได้กระทำในราชอาณาจักร เมื่อพิจารณาบทบัญญัติดังกล่าวแล้วจะเห็นว่าตัวการผู้สนับสนุนหรือผู้ใช้ให้กระทำความผิดตามพระราชบัญญัตินี้หากได้มีการกระทำสนับสนุนหรือใช้นอกประเทศไทยก็ถือว่าตัวกลางผู้สนับสนุนหรือผู้ใช้กระทำความผิดนั้นได้กระทำความผิดในประเทศไทย การกระทำความผิด
เฮ้ยเพื่อนเลิกเรียนแล้วทำไมไม่กลับบ้านทำอะไรอยู่
แค่ประมาณสองนิดหน่อย มึงกลับมาทำไม
อ๋อลืมเสื้อน่ะ เฮ้ยทำอะไรอยู่อ่ะ เฮ้ยนี่มันไอ้ข้อมูลนี่หว่า
พ่อของกลางอ่ะก็ช่างที่หน้านิดหน่อย
รู้ไหมมันผิดพรบคอมพิวเตอร์มาตราที่6
มาตรา 6 ผู้ใดล่วงรู้มาตรการป้องกันการเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ที่ผู้อื่นจัดทำขึ้น เป็นการเฉพาะ ถ้านำมาตรการดังกล่าวไปเปิดเผยโดยมิชอบ ในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
การกระทำความผิด นอกราชอาณาจักรที่ต้องรับโทษ ในราชอาณาจักร ดังที่กล่าวแล้วว่าลักษณะของการกระทำผิด เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการกระทำณที่ใดในโลกก็มักจะเกิดผลในประเทศไทยด้วย ดังนั้นการส่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่เป็นความผิดถึงแม้จะเป็นการกระทำที่ประเทศอื่น แต่ผลของข้อมูลที่เกิดขึ้นในประเทศไทยก็ใช้หลักตามประมวลกฎหมายอาญามาตราที่ 6 ได้ แต่ก็อาจมีความผิดบางลักษณะซึ่งเป็นการกระทำนอกราชอาณาจักรและผลที่เกิดขึ้นก็มีแต่นอกราชอาณาจักรเท่านั้น เช่นการเข้าไปเจาะทำลายข้อมูลคอมพิวเตอร์ของสถานทูตไทยในต่างประเทศ กรณีนี้ถือว่าผู้เสียหายเป็นคนไทย ซึ่งหลักตามประมวลกฎหมายอาญามาตราที่ 8 ดังนั้นให้ผู้กระทำความผิด ต้องรับโทษในราชอาณาจักร หากผู้เสียหายหรือรัฐบาลไทยได้ร้องขอให้ลงโทษอย่างไรก็ตามบทบัญญัติของประมวลกฎหมายอาญาที่ 8 ใช้เฉพาะ ความผิดที่กำหนดไว้ในมาตราที่ 8 เท่านั้น ความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พ.ศ. 2550 ไม่ได้อยู่ในบัญชีตามอนุมาตราต่างๆของมาตราที่ 8 ดังนั้นจึงได้มีการเพิ่มเติมหลักความรับผิดชอบโดยล้อข้อความจากประมวลกฎหมายอาญามาตราที่ 8 ไว้ในพระราชบัญญัติดังนี้ มาตราที่ 17 ผู้ใดกระทำความผิดตามพระราชบัญญัตินี้นอกราชอาณาจักรและผู้กระทำความผิดนั้นเป็นคนไทยและรัฐบาลแห่งประเทศที่ความผิดได้เกิดขึ้นหรือผู้เสียหายได้ร้องขอให้ลงโทษหรือผู้กระทำความผิดนั้นเป็นคนต่างด้าวและรัฐบาลไทยหรือคนไทยเป็นผู้เสียหายและผู้เสียหายได้ร้องขอให้ลงโทษจะต้องรับโทษภายในราชอาณาจักรโดยสรุปแล้วเมื่อเพิ่มเติมหลักความรับผิดชอบของการกระทำผิดนอกราชอาณาจักรให้ต้องรับโทษภายในราชอาณาจักรตามประมวลกฎหมายอาญามาตราที่ 8 มาใส่ไว้ในมาตราที่ 17 แห่งพระราชบัญญัติฉบับนี้เมื่อรวมกับบทบัญญัติของประมวลกฎหมายอาญาที่ 5 และมาตราที่ 6 ทำให้สามารถดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นอาชญากรรมไร้พรมแดนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
นายเอกับนายบีรู้จักกันที่ประเทศไทย หลังจากนั้นเขาได้บินไปต่างประเทศด้วยกัน เพื่อไปเที่ยว จากนั้นนายบีได้รู้จักกับนางสาวซี และเขาได้คบหาดูใจกัน เป็นเวลาประมาณ 2 เดือน จากนั้นนายเอได้เกิดความอิจฉา เลยแอบไปถ่ายคลิปนายบีกับนางซีไว้ เพื่อลง YouTube หลังจากนั้นนายบีและนางสาวซีก็ได้พบเห็นคลิปของตัวเองบนเว็บ จากนั้นก็ได้ไปแจ้งความกับตำรวจ หลังจากนั้นตำรวจก็ได้ไปที่บ้านของนายเอ พบว่านายเอได้กำลังอัปโหลดคลิปลง YouTube อยู่ จึงได้จับนายเอเข้ากลับมาประเทศไทยเพื่อรับโทษ
มาตราที่ 17 ผู้ใดกระทำความผิดตามพระราชบัญญัตินี้นอกราชอาณาจักรและผู้กระทำความผิดนั้นเป็นคนไทยและรัฐบาลแห่งประเทศที่ความผิดได้เกิดขึ้นหรือผู้เสียหายได้ร้องขอให้ลงโทษหรือผู้กระทำความผิดนั้นเป็นคนต่างด้าวและรัฐบาลไทยหรือคนไทยเป็นผู้เสียหายและผู้เสียหายได้ร้องขอให้ลงโทษจะต้องรับโทษภายในราชอาณาจักร